ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนท้องของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ ผมมาที่นี่ตั้งแต่ ตอนเย็นนะครับ แล้วก็เห็นเวทีนี้ตลอด ผมเรียนท่านรองสุเทพข้างหลังเนี่ยครับบอกว่าท่านไม่ต้องเหนือแล้วล่ะครับ เพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีประชาชนอย่างแท้จริง เราบอกว่า มันอาจจะหมดเวลาของพวกเราซึ่งอยู่เป็นพวกสวแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกท่าน ที่ขึ้นมาบนนี้ ยังอยู่ในวัยที่ น้อยกว่าพวกเราทั้งสิ้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยบ้านเมืองนี้ถึงท่านจะห่วงก็จริงแต่ว่าผมคิดว่า น่าจะน้อยลงนะครับ ผมมา วันนี้มาที่นี่นะครับ ทีแรกเห็นชื่อเวทีราชดำเนินก็กลัวเหมือนกันนะครับ นึกว่าจะมาชกมวยที่ไหนนะครับ ผมมาที่นี่ มีวัตถุประสงค์สองประการด้วยกันนะครับ อันแรกเนี่ย ผม มาให้กำลังใจท่าน นะครับ อันที่สองเนี่ย ผมมาเพื่อมีส่วนร่วมกับท่านทั้งหลาย ในวาระที่เป็นประวัติศาสตร์ครั้งนี้ครับ อันแรกครับ ที่ผมมาเพื่อให้กำลังใจท่านนี่นะครับ ผม ขอ ยกย่องนะครับแล้วก็ชื่นชมนะครับการแสดงออกซึ่ง ประชาธิปไตยของท่านที่สวยงามและมีเกียรติเหลือเกินครับ นอกจากชื่นชมแล้วผมต้องขอแสดงความนับถือในน้ำใจในความจริงจัง มุ่งมั่นของท่านทั้งหลายครับ มาที่นี่ไม่ใช่เรื่องสนุกครับเหมือนท่านสักครู่เมื่อที่พูดถึงนะครับมาที่นี่ไม่ใช่เรื่องสนุก มีทั้งแดดตอนกลางวัน มีทั้งฝนตอนกลางคืน เรื่องแบบนี้ ถ้าไม่ เดือดร้อนจริงๆไม่อึดอัดจริงๆนะครับ ไม่มีใครมาหรอกครับ แล้วผมเรียนท่านนะครับว่า ไอ้สภาพที่ยุ่งยากสภาพที่มีฝนมีแดดอย่างนี้ถ้าหัวใจไม่ใหญ่กว่ากำปั้นไม่มีใครมาครับ ขอน้อมคารวะท่านทั้งหลายครับ ประการที่สอง ที่ผมมาวันนี้นะครับ ผมต้องการมามีส่วนร่วมในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ที่พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินได้ออกมานะครับ ผมมาในสองฐานะ ฐานะแรก ผมมามีหัวใจเหมือนพี่น้องทั้งหลาย มาในฐานะประชาชน มาในฐานะเสรีชน ในฐานะที่เป็นเสรีชน ผมเห็นด้วยกับร่าง อย่าจะเพิ่งตกใจนะครับ ผมเห็นด้วยกับร่างพรบนิรโทษกรรมไม่ได้ครับ ร่าง ผมเกิดมาครับเรียนหนังสือ ศึกษาหาความรู้ผมก็ไม่เคยเห็นว่ากฎหมายอะไรที่มันจะ เหยียบย่ำหัวใจคนไทยได้มากขนาดนี้ กฎหมายฉบับนี้ ต้องเรียกว่า ทั้งอัปลักษณ์และอัปยศ เป็นกฎหมายที่ไม่มีทั้งในประเทศไทยและไม่มีทั้งในโลกนี้และโลกหน้าครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับ กฎหมายที่ไม่มีเกียรติ กฎหมายที่ไม่ให้ศักดิ์ศรีความเป็นคน จะเอามาบังคับกับเสรีชนเช่นพวกเรา ไม่ได้ครับพี่น้องครับ ผมเรียนย้ำว่ายังไงก็ไม่ได้ เราไม่เอากฎหมายนี้นะครับ ตายเอากฎหมายนี้ เอาไปตัดหัวก็ไม่เอากฎหมายนี้ แล้วต้องบอกว่าไม่เอาโว้ย ผมอยากจะเรียนต่อสักเล็กน้อยสำหรับกฎหมายนี้นะครับ กฎหมายนี้ผมคิดว่าหลายๆท่านก็พูดให้ได้ยินนะครับว่ามันเป็นปลายเหตุเหลือเกินนะครับ มันเป็นปลายเหตุมันเป็นผลผลิตเท่านั้นนะครับ เครื่องจักรที่ผลิต ไอ้สิ่งที่วิปริตอย่างนี้ยังคงอยู่ครับ และถ้าเราไม่ขุดลากถอนโคน ไอ้เครื่องจักรที่มันผลิตไอ้สิ่งที่เลวร้ายอย่างนี้ออกมา วันข้างหน้ามันก็จะมาผลิตสิ่งที่บ้าๆบอๆออกมาอีกครับ เพราะฉะนั้นหลายคนบอกกับผมว่า เมื่อมันสุดซอยมาเราก็สุดซอยกลับไปบ้างครับ เมื่อคืนผมฝัน อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลง อยากจะเห็นประชาธิปไตยในประเทศของเรา ที่ก่อเกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนทุกคนโดยเท่าเทียมกัน ไม่ใช่ประชาธิปไตยบ้าๆนะครับที่เอาเสียงข้างมากลากไปทางไหนก็ได้ ประการที่สองครับ เกี่ยวกับข้อสังเกตของพรบนี้ 2-3 วันที่ผ่านมา พรรครัฐบาล พรรคร่วมรัฐบาล ได้พูดกันเยอะมาก ได้ทำไปแล้วก็มี ได้ถอนร่างที่เกี่ยวข้องกับปรองดองร่างที่เกี่ยวข้องกับ นิรโทษกรรมออกไปแล้วทั้ง6ฉบับ ฉบับที่เหลืออยู่นี้ รัฐบาลก็จะให้ สมาชิกวุฒิสภา คว่ำ เมื่อคว่ำแล้ว รัฐบาลก็บอกว่าจะไม่หยิบขึ้นมาอีก หลังจากพ้น180 วัน ผมถามนิดนะครับ ผมถามนิดนะครับ ว่า ท่านไปสั่งวุฒิสภาเขาเป็นสภาทาสให้ท่านหรือยังไง ผมเชื่อ ว่าที่วุฒิสภานั้น มีบางคน ที่ยอมตัวลงเป็นทาส แต่ผมก็เชื่อว่ามีอีกหลายคนเหลือเกินที่ผมรู้จัก ผมเห็น เขาไม่ยอมตัวลงเป็นทาส แต่เขาจะยืดอกขึ้น แล้วก็เป็นเสรีชนเหมือนพวกเราทั้งหลายครับ ครับนี่คือเหตุผลที่ผมมาในฐานะเสรีชนในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนพ่อแม่พี่น้องครับ ผมมีอีกฐานะหนึ่งครับ ท่านคงจำได้เมื่อ2 ปีที่แล้ว ผมถูกคำสั่งย้ายฟ้าผ่านะครับ ท่านนายกท่านนี้ ย้ายผมจากตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติไปนั่งตบยุงที่ทำเนียบครับ ผมถูกจ้างไปนั่งตบยุงเดือนละ100,000 กว่าบาทครับพี่น้องครับ ทุกวันนี้ มีงานที่ไหน ที่วุฒิสภา ที่สภาผู้แทนที่มูลนิธิต่างๆผมไปทุกแห่ง ไปเพื่อให้มีความรู้สึกผิด ที่รับเงินเดือนแล้วทำไม่คุ้มเงินเดือนให้มันน้อยลงครับ ในฐานะที่ผมเป็นข้าราชการผมเรียนพี่น้องทั้งหลายให้ได้รับทราบนะครับว่า ผมเองก็เศร้าใจ ในช่วงที่ผ่านมา ข้าราชการ โดยเฉพาะข้าราชการพลเรือนแบบพวกผมเนี่ย ถูกต่อว่าต่อขาน ถูกตำหนิตีเตียน หาว่าไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับทุกร้อนของประชาชน หาว่าลู่ลม หาว่าเป็นขี้ข้า ไม่กล้า เผยหน้าขึ้นมา ที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ผมเรียนท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ ในสถานะที่ผมเป็นข้าการ แล้วพี่น้องผมที่เป็นข้าการทั้งหลายนะครับ เราเป็นข้าการ มันก็มีกฎระเบียบอยู่นะครับ ว่าเราเนี่ย ฝักใฝ่การเมืองไม่ได้ เราต้องเป็นกลางทางการเมืองครับ อย่างไรก็ตามครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราเป็นกลางทางการเมืองนะครับแต่ว่าราชการไม่ใช่สมบัติส่วนตัวของใครครับ พวกผมเป็นข้าการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถ้าผมอยากจะเป็นขี้ข้าผมขอเป็นขี้ข้าพี่น้องประชาชนครับ ผมส่งสัญญาณนี้ไปถึงพี่น้องเพื่อนข้าการทุกท่านครับ ว่า เราเป็นข้าการ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราเป็นขี้ข้าประชาชน เพราะฉะนั้น สิ่งใดก็ตาม ที่มันไม่ถูกต้อง มันไม่ชอบธรรม มันไม่สอดคล้องกับผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติเราไม่ทำครับ เราจะยืนหยัดอย่างมีศักดิ์ศรี อย่างมีเกียรติ มากกว่าที่จะได้ตำแหน่งและมองสบตาพี่น้องประชาชนไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้น ผมขอให้พ่อแม่พี่น้องมั่นใจครับ ข้าการที่ดี ยังมีอยู่เยอะ แล้วส่วนใหญ่ก็ยังเป็นข้าการที่ดี ขอให้ท่านได้มั่นใจนะครับ แล้วท่านก็คงเห็นแล้วว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีข้าการของกระทรวงต่างๆเขาได้แสดงตัว เขาได้ออกมายืนเคียงข้างพี่น้องทั้งหลายแล้วครับ ถ้า จะมีข้าการเหลือสักกี่ตัวโทษครับ โทษครับ ผมพูดผิดครับ ถ้าข้าการจะเหลือสักกี่ตัวที่มันเห็นแก่อมิสินจ้างเห็นแก่ตำแหน่งหน้าที่ ปล่อยมันเข้าล็อกเข้าพงไม่ต้องไปดูมัน วันหนึ่งมันจะเดินแล้วก็สบตาพี่น้องประชาชนไม่ได้ครับ สุดท้ายครับผมเรียนท่านที่หนึ่งหลายท่านถามผมว่า เรื่องตำแหน่งผมนะครับ ลูกน้องผมเจ้าหน้าที่ที่ติดสอยห้อยตามผมถามว่าท่านครับท่านมาขึ้นเวทีอย่างนี้แล้วท่านไม่กลัวก็หมั่นไส้เอาเลยครับ <laughs> ถ้ากลัวก็ไม่มาครับ หลายท่านอยากทราบความคืบหน้าคดีของผม คดีของผมผม ไปฟ้องที่ศาลปกครองนะครับศาลปกครองกลางตัดสินให้ผมชนะ ให้ยกเลิกคำสั่งแล้วก็ให้คืนตำแหน่งแก่ผม พี่น้องอย่าเพิ่งดีใจครับท่านนายกอุทธรณ์ครับ ขณะนี้ เรื่องอยู่ที่ศาลปกครองสูงสุด ข่าวดีคือ ศาลปกครองสูงสุด ได้นั่งพิจารณาคดีนี้แล้ว ตุลาการผู้แถลงคดีเห็นด้วยกับศาลปกครองกลางให้ยกเลิกคำสั่งและคืนตำแหน่งให้ผมครับ ข่าวยังไม่ค่อยดีนัก ต้องรอตุลาการองค์คณะทั้ง5ท่านมีคำสั่งก่อน ข่าวดีครับ คงไม่รอเกินนานถึงนานก็ไม่เกินรอครับ อย่างไรก็ตามครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมมาถึงวันนี้ ผมเรียนมาตลอด ว่าผมฟ้องศาลปกครอง ผมไม่ได้ต้องการตำแหน่งผมต้องการความเป็นธรรมครับ ตำแหน่งหน้าที่อยู่กับผมอีกไม่นานอย่างผม ปี57ปีหน้าผมก็เกษียณแล้ว แต่เกียรติแต่ศักดิ์ศรีจะอยู่กับผมไปจนวันตาย ครับเรื่องของผมคงมีแค่นี้ ผม มีข้อสังเกตเรา ขณะนี้ได้เสียงล่ำลือมากเหลือเกิน ว่ารัฐบาล ตำรวจ ซึ่งก็เป็นข้าการเหมือนผมนะครับแต่ว่าเขาสำนึกยังไงผมไม่รู้นะฮะ จะเข้ามา สลายการชุมนุมบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมเรียนให้ท่านทราบนะครับว่าท่านมีสิทธิ์อันชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญที่จะ ชุมนุมประท้วงโดยสงบสันติและปราศจากอาวุธครับ การประกาศ พื้นที่ตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่รัฐบาลทำมาตั้งแต่ปีที่แล้ว จนกระทั่งมาถึงณวันนี้และจะมีผลไปถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนั้น ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าในที่สุดแล้วจะเป็นการกระทำที่ไม่ชอบครับ ขอบคุณครับพี่น้องประชาชนทั้งหลาย และขอได้รับการคารวะในน้ำใจและหัวใจของท่านทั้งหลายจากผมครับขอบคุณครับ
ปรบมือให้กับข้าราชการดีๆครับ